ลุ้นประกันเอ็มอภิดิศร์หลานชายอดีตรัฐมนตรี ห้า กันยายนนี้ จากกรณีนักร้องนักแสดงสาวรายหนึ่งเข้าแจ้งความพนักงานสอบสวนสน.โชคชัย เพื่อดำเนินคดีนายเอ็มอภิดิศร์อินทุลักษณ์นักธุรกิจหลานชายอดีตรัฐมนตรีกระทรวงการต่างประเทศ เมื่อหลายสิบปีก่อน หลังถูกมอมยาข่มขืนกระทำชำเราที่รีสอร์ทย่านถนนนาคนิวาสแขวงและเขตลาดพร้าวกรุงเทพมหานคร ต่อมาค่ะนายเอ็มเดินทางมารับทราบข้อกล่าวหาตามหมายเรียกของตำรวจ โดยให้การปฏิเสธทุกข้อหา พร้อมยืนยันว่าถูกแบล็กเมล ซึ่งต่อมาค่ะศาลอาญาออกหมายนำตัวนายเอ็มผู้ต้องหาล่วงละเมิดทางเพศ นักร้องนักแสดงสาวไปขังที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพหลังเจ้าตัวค่ะยื่นหลักทรัพย์ขอปล่อยตัวชั่วคราวสองครั้งติดเนื่องจากเกรงผู้ต้องหาทำลายแล้วก็ยุ่งเหยิงพยานหลักฐาน ซึ่งวันที่หนึ่งกันยายนที่ผ่านมาค่ะมีผู้ขอประกันตัวนายเอ็มอภิดิศร์อินทุลักษณ์โดยได้ยื่นคำร้องขอปล่อยตัวชั่วคราวครั้งที่สามในชั้นฝากขังต่อศาลอาญาโดยผู้ขอประกันเสนอหลักทรัพย์เงินสด สี่แสน บาทเป็นหลักประกันนั้นความคืบหน้าล่าสุดค่ะวันที่สองกันยายนศาลอาญาได้ไต่สวนพนักงานสอบสวนแล้วแล้วก็ได้แจ้งว่าได้รวบรวมพยานหลักฐานจากผู้ต้องหาแล้วไม่มีเหตุให้คัดค้านการปล่อยตัวชั่วคราวแต่อย่างไรก็ดีค่ะศาลเห็นควรรับฟังฝ่ายผู้เสียหายด้วยจึงกำหนดนัดไต่สวนวันจันทร์ที่ห้ากันยายนนี้เวลา เก้านาฬิกาค่ะโดยให้แจ้งทนายความและเบิกตัวผู้ต้องหามาในวันนัดด้วยค่ะ